สวัสดีครับคุณโอ้ครับ
สวัสดีครับพี่แทนไทยสวัสดี
ครับ ครับ คุณโอ้นะครับคุณโอ้กับคุณหมวยรีไซเคิลนะครับเป็นสาขาล่าสุดของรักหกเก้าสาขาที่สามร้อยยี่สิบสี่นะครับ ตั้งอยู่ที่ไหนครับคุณโอ้ครับ
พนมสารคามครับเส้นพนมสารคามบ้านสร้างครับวิ่งมุ่งหน้าไปทางบ้านสร้าง เลยพนมสารคามมาสักสามสี่กิโลครับ
นะฮะก็ร้านรับซื้อของเก่าร้านใดนะครับต้องการที่จะขายพลาสติกขวดเพชรนะครับเชิญมาที่นี่ได้เลยนะฮะ นะครับบริการประทับใจ เส้นทางเข้าออกสะดวกนะครับนะฮะวันนี้มีคำถามถามคุณโอ้ครับว่า คุณโอ้เจอบริษัทรักหกเก้าได้อย่างไร
ผม search จากอินเทอร์เน็ตครับแล้วก็ดูบริษัทเลือก เลือกแล้วก็หาครับว่าจนมาเจอรักหกเก้าเนี่ยครับ แล้วก็โทรติดต่อไป ประมาณปีนึงนะครับที่ผมถึงตัดสินใจซื้อ
ใช่ใช่ติดต่อนานมากเท่าที่จำได้นะ
ครับ ผมที่แรกผมก็ยังไม่ได้ซื้อผมต้องศึกษาให้ดีก่อนครับว่า <laughs> แล้วค่อยซื้อครับ
ครับ แล้วหลังจากที่ เจอรักหกเก้าในโซเชียลนะในโซเชียลนี่ก็มีโอ้โหคนขายเครื่องจักรมากมายมหาศาลเลยนะทำไมคุณเอลถึงเลือกรักหกเก้าครับ
ครับ หนึ่งนี่ตลาดรักหกเก้าเขามีตลาดรองรับซื้อผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตออกมาครับ ผมต้องการ บริษัทที่มารองรับ สินค้าที่ผมผลิตออกมาให้ได้ครับ ไม่งั้นผมไม่เลือกรักหกเก้าครับ
โอเคครับถูกต้องครับเรารับซื้อทั้งหมดนะฮะผลิตได้เท่าไหร่เราซื้อทั้งหมดนะฮะมีตลาดรองรับให้ทุกกิโลกรัมเลยนะฮะและข้อสุดท้ายครับหลังจากที่เลือกรักหกเก้าแล้วเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเครื่องจักรทีมงานติดตั้งหรืออ่า การผลิต เกล็ดพลาสติกที่ออกมา
การติดตั้งของทีมงานช่างก็รวดเร็วนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตออกมาก็โอเคตามสเปคที่ ของรักเขาอะครับ
ที่คุยกันนะครับ
ที่คุยกันไว้อะครับ
นะครับออกมาสวยงาม
ครับ
นะฮะ
สะอาดสะอ้านดีครับ
โอเคเลยฮะแล้วก็ในส่วนของการเทรนนิ่งการฝึกอบรมเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคครับรายละเอียดผมถามจุดอ่อนจุดด้อยของเครื่องนะครับเขาก็จะบอกรายละเอียดดีว่าตรงนี้จะต้องซ่อมบำรุงตรงไหนตรงไหนรายละเอียดก็โอเคครับทุกอย่าง
ครับ นะฮะแล้วที่สำคัญของธุรกิจเลยก็คือ การสอนเรื่องของการคัดแยกพลาสติกซึ่งเป็นหัวใจหลักของธุรกิจเพราะว่าโรงบดพลาสติกที่ปิดตัวไปส่วนใหญ่เนี่ยเพราะว่าเขาไม่รู้จักพลาสติกชนิดนึงเมื่อปนไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะโดนตีคืนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยบางบริษัทเข้ามา support ยังไงบ้างครับ
เขาจะเข้ามาสอนเราบอกว่าพลาสติกตัวไหนใช้ได้เราไม่สมควรที่จะปนเข้าไปครับ แต่ถ้าเกิดเราปนเข้าไปไม่สินค้าเราอาจจะขายไม่ได้ครับ
อืมโอเคนะแต่ก็มั่นใจได้ว่าหลังจากที่ผ่านการฝึกอบรมแล้วลูกน้องรู้เรื่องรู้ราวแล้วนะครับการปนไปก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยแล้วก็ปลอดภัยนะครับสาขาส่วนใหญ่ของรักหกเก้า สามร้อยกว่าสาขา ไม่ค่อยมีใครเจอปัญหาเหล่านี้เพราะว่าเขารู้แล้วนะครับคนที่ไม่รู้ต่างหากถึงจะมีปัญหาเรื่องนี้นะ
ครับ
งั้นก็วันนี้ก็ขอขอบคุณโอ้มากครับนะฮะขอให้กิจการรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวย
ขอบคุณครับพี่แทนไทยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ